ครูคริส อาจารย์คริสคิดอย่างไรกับการที่ Will Smith ขึ้นไปตบหน้าคริส ร็อกบนเวทีออสการ์ครับ ผมก็โดนล้อเรื่องหัวกระบาลผมมาตั้งแต่เด็กๆครับ หลายคนเลยนะครับก็จะบอกเลยครับว่า อ้าว นิมนต์ค่ะหลวงพี่คริส
Go เหยียบ Go เหยียบ Go เหยียบเหยียบเท้า
ใน Chris English FAQ Frequently Asked Questions คำถามที่ถูกถามมาบ่อยๆเนี่ยนะครับ <laughs> คำถามที่วันนี้เราจะมาพูดถึง ไม่ได้เป็นคำถามที่ถูกถามมาบ่อยๆ ในหลายปีที่ผ่านมานะครับ แต่เป็นคำถามที่ถูกถามมาบ่อยในสัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับ นั่นก็คือครูคริส อาจารย์คริสคิดอย่างไรกับการที่ Will Smith ขึ้นไปตบหน้าคริส ร็อกบนเวทีออสการ์ครับ
Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? <laughs> That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. <laughs> Oh, wow.
ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับ ถามว่าผมคิดยังไงเลยล่ะครับผมก็ตกใจก่อนสิครับเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับตกใจก็คือ I was shocked นะครับ I was shocked นะฮะอย่าลืมครับ surprise แปลว่าตกใจในทางที่ดี shocked คือตกใจในทางที่แย่ดังนั้นอย่าลืมนะครับ ถ้าวันนี้ฝรั่งข้างบ้านคุณอย่าลืมนะครับ next door neighbor ไม่ใช่ neighborhood neighborhood คือละแวก next door neighbor คือเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆบ้าน ถ้าวันนี้ฝรั่งข้างบ้านคุณมาบอกคุณว่า my dog died last night หมาผมตายเมื่อคืน คุณก็อย่าไปบอกนะครับ oh my god I'm surprised ฝรั่งจะนึกว่าเธอเป็นคนฆ่าหมาฉันปะเนี่ยนะครับดังนั้นจะบอก I'm shocked นั่นเองครับ shock ก็คือตกใจในทางที่แย่ เพราะอะไรครับ ใครจะคาดคิดครับว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนเวทีแบบนั้นในยุคสังคมนะฮะแบบนี้นั่นเองเนี่ยนะครับ เพราะสิ่งแรกเลยนะครับก็คือรางวัลออสการ์นะครับหรือ the Academy Awards Academy Awards นะครับถือว่าเป็น prestigious event a prestigious event ก็แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นสถานการณ์หรือกิจกรรมหรือเป็นอีเวนต์เนี่ยนะครับ ระดับสูงและระดับคนที่อยู่เบื้องบนหรือ top top เท่านั้นนั่นเองครับ ที่จะไปกันได้คือ top top ในวงการบันเทิงในสังคมของประเทศอเมริกาและสังคมโลกเลยทีเดียว แล้วก็ต้องมี privilege ก็คือต้องมีอภิสิทธิ์ เพราะอะไรครับ เพราะจะไปได้ก็ต้องเป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองมาเยอะ ต้องมีบุญบารมีในวงการบันเทิงและในสังคมโลกมาเยอะพอสมควร ซึ่งแน่นอนนะครับสองคนที่มีทั้ง prestige กับ privilege ก็ต้องคือ Chris Rock กับ Will Smith นั่นเองครับ ดังนั้นผมก็ตกใจว่ามันเกิดขึ้นบนเวทีระดับนี้ได้ไงกับคนระดับนี้ เพราะผมก็ตาม Chris Rock และ Will Smith มานานแสนนาน แล้วโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ especially โดยเฉพาะ Will Smith เนี่ยนะครับ เขาเป็นคนที่ถ้าเราไปดูพวกบทสัมภาษณ์เขา เขาเป็นคนที่มี values values ก็แปลว่ามูลค่า อันนั้นมันสารสิ่งของ แต่ถ้าคนเนี่ยคือมีค่านิยมที่ดีเยอะนะครับ เขาให้บทสัมภาษณ์แล้วเขาก็พูดอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีต่อสาธารณะและต่อสังคมอยู่เสมอนั่นเองครับ แล้วอะไรเอ่ยทำให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น บางคนก็จะต้องไป blame อย่าลืมนะครับ blame ก็ไม่ได้แปลว่าตำหนิหรือดุหรือด่าหรือว่านะครับ ที่จริง blame แปลว่ากล่าวหาหรือไปโทษนั่นเองนั่นนะครับ อย่างเช่น A poor workman always blames his tools ก็แปลว่าช่างที่ฝีมือไม่เก่งหรือช่างห่วยๆ ก็มักจะชอบโทษหรือกล่าวหาอุปกรณ์ หรือ a poor football team always blames the manager ทีมฟุตบอลที่เล่นห่วยแตกก็โทษแต่ผู้จัดการนะฮะ ก็เหมือนลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเนี่ยนะครับ บางคนก็ไปโทษคริสร็อกนั่นเองครับ ว่าคริสร็อกเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ถามว่าทำไม แน่นอนครับคริสร็อกเนี่ยนะครับเป็น comedian he's a comedian นะครับอย่าลืมนะครับไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะครับถ้าโจ๊กเกอร์เนี่ยนะครับต้องแบบทาหน้าโยนลูกไปโยนลูกมาในพวกละครสัตว์ comedian ก็มาจาก comedy แต่ Chris Rock ไม่ได้เป็นแค่ comedian แต่เขาเป็น stand up comedian ซึ่ง stand up comedian เป็นอาชีพหนึ่งที่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่เป็นนักพูดแบบเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยจะชอบพูดอะไรที่มันมีการล้อเลียนสังคม เสียดสีสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงตลก ในเชิงสร้างสรรค์ แต่สุดท้ายมันก็เป็นการพูดง่ายก็คือเป็นการ make fun make fun of make fun of แปลว่าล้อเลียน make fun of people make fun of situations make fun of objects ไปล้อเลียนคนสถานการณ์สิ่งของต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะดู stand up comedian เราจะห้ามไปอินกับมันเยอะ เราต้องมี sense of humor sense of humor ก็คืออารมณ์ขันแล้วก็ต้อง let it go ก็คือปล่อยวางนั่นเองครับ คุณต้องเข้าใจว่า it is what it is ก็มันเป็นอย่างเนี้ยก็ stand up comedian เขาพูดกันอย่างนี้แล้วเป็นแบบนี้ ซึ่งจะไปโทษ Chris Rock ก็ไม่ได้ เพราะคนที่จัดงานคือออสการ์หรือ Academy เนี่ยนะครับเขาก็รู้นะครับว่า Chris Rock เป็น stand up comedian แบบไหน ถ้าใครเคยดู Chris Rock ใน stand up comedy ต่างๆ เขาจะพูดจาแรง เขาจะใช้คำหยาบ เขาจะมีการเสียดสีและเหน็บแนมสังคมต่างๆ ดังนั้นถ้าคุณเป็นพวกเหมือนกับโลกสวยหรือว่าใจเปราะบางนะครับ ดูไปคุณก็จะโกรธแล้วก็จะเกลียดเขาทันที แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มี sense of humor ก็คือเป็นคนที่อารมณ์ขัน แล้วก็ don't think too much ไม่คิดมาก don't think negatively หรือไม่ pessimistic ก็คือไม่มองโลกในแง่ร้าย และค่อนข้างจะเป็นคนที่ thick skin thick skin ก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆจะไม่มีผลกระทบต่อตัวคุณเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหานั่นเองครับ แต่ Chris Rock เป็นนักพูดที่ค่อนข้างจะแรง ซึ่ง Academy Awards เขาก็รู้แต่เขาก็ให้ Chris Rock มาเป็น MC ก็คือ Master of Ceremonies Master of Ceremonies แล้วก็มาเป็น host ก็คือมาเป็นเจ้าภาพ หรือว่าพิธีกรในงานในรายการโทรทัศน์ รายการวิทยุก็เรียก host นั่นเอง แล้วไม่ได้เป็นปีแรกนะครับ Chris Rock เป็นพิธีกรในงาน Academy หรือ Oscar มาหลายปีแล้วนั่นเองครับ มันจะมีคำต่อไปก็คือ roast ซึ่งก็แปลว่าอบย่าง อย่าลืมนะครับ grilled แปลว่าปิ้งย่าง เช่น grilled chicken ก็คือเป็นไก่ปิ้งอะนะ เนื้อชิ้นเล็กๆปิ้งไปมาบนเตาถ่าน แต่ถ้า roast หรือ roasted chicken เช่นเป็ดย่างเรียกว่า roasted duck เพราะมันคืออบย่างก็คือต้องเอาไปอบในเครื่องเนี่ยนะครับ แต่คำว่า roast นอกจากจะแปลว่าเอาเนื้อชิ้นใหญ่ๆมาอบย่าง roast ก็เป็นอีกหนึ่งคำ เป็นการที่คนคนหนึ่งไปพูดแบบเสียดสี หรือไปล้อเลียนเหน็บแนมในเชิงตลก ในเชิงเหมือนกับนะในเชิงจริงนะฮะแต่เจ็บแต่ก็นะขำอะนะครับย้ำอีกครั้งนะจริงแต่เจ็บแต่ขำนั่นเองเนี่ยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ขำด้วย ก็แสดงว่าคุณก็เป็นคนที่อาจจะเหมือนกับนะเขาเรียกว่ามองโลกแต่ในมุมตัวเองก็คือเป็นคนที่มี tunnel vision tunnel vision ก็คือจะมองโลกแต่คือทุกอย่างจะต้องเป็นแค่สิ่งที่ฉันเห็นถ้ามันอยู่นอกเหนือจากนั้นฉันมันไม่ได้ หลายคนก็เลยไปกล่าวหา Chris Rock ว่าเป็น verbal abuse verbal abuse ก็คือการพูดจาในเชิงทำร้ายจิตใจ เพราะ abuse แปลว่าการทำร้ายนั่นเองนะครับ ผมคิดในใจ verbal abuse are you joking เพราะถามหน่อยนะครับว่าผมเองอาจารย์คริสเนี่ยนะครับ ก็เป็น stand up comedian เหมือนกัน แล้วผมก็ทำนะฮะเขาเรียกว่า stand up comedy Chris Unseen มาก็มีบ้าง บางคนก็ชอบ บางคนก็เฉยๆ บางคนก็ไม่ชอบเกลียดและโดนด่า ก็มีมาแล้วเป็นเรื่องปกตินั่นเองครับ แต่คุณต้องเข้าใจว่า stand up comedian อย่างเช่นที่ผมก็เคยทำ ต้องชัดเจนครับคือเราจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับคนสังคมหรือเหตุการณ์หรือสิ่งของในสังคม ในเชิงเหน็บแนม ในเชิงจี้ ในเชิงแทงใจดำแต่ถ้าพูดตรงมันก็เป็นเรื่องที่จริง แต่อาจจะเจ็บ แต่ก็ขำถ้าเรามองในอารมณ์ขันก็คือ sense of humor ได้ ซึ่งแน่นอนครับ ถามว่า Chris Rock ก็ทุกวันนี้ก็ regret regret ก็แปลว่ารู้สึกผิดนะครับ ที่อาจจะไปพูดแซวหรือไปเหน็บแนม หรือไป make fun of หรือไป mock นะฮะ mock mock ก็คือแปลว่าไปล้อเลียน Jada Smith ก็คือภรรยาของ Will Smith เนี่ยนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็น stand up comedian ก็มีบางครั้งพอพูดออกไปแล้วก็มีคน feedback กลับมา เราก็รู้สึกเออก็อาจจะไม่น่าพูดอย่างนี้เลย แต่ถามว่า Chris Rock ตอนนี้ Chris Wright คนนี้และคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่เป็น stand up comedian คิดว่าเราไม่ควรจะพูดกับเจด้าแบบนั้นไหม ถ้าถามผม และผมเชื่อ Chris Rock ก็ไม่คิดเหมือนกัน เราทุกคนในวงการ stand up comedy ไม่ได้คิดเลยครับว่าการที่ไปแซวเจด้าพิงเกตเกี่ยวกับทรงผมของเขา
Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right?
Chris Rock ก็แค่บอกว่า Jada I love you ไม่เห็นมีอะไรผิดตรงนั้น G.I. Jane Part 2 Can't wait to see it G.I. Jane ภาค 2 รอที่จะรับชมไม่ได้แล้วนะ แล้วก็หัวเราะ <laughs> That was a good one. Now ไปดูภาพต่อครับ จะเห็นได้นะครับว่า Will Smith หัวเราะนะครับกับโจ๊กนี้ Will Smith ก็หัวเราะกับโจ๊กนี้คริส ร็อกก็บอกแล้วนะครับว่าเขาก็ไม่ได้รู้นะครับว่าเจด้าเนี่ยโกนหัวเพราะตัวเองก็เป็นโรคชนิดหนึ่งหรือว่ามีอาการผิดปกติชนิดหนึ่งที่เขาเรียก alopecia alopecia ก็คืออะไรครับ ก็คืออาการที่ผมร่วงเพราะจีนหรือฮอร์โมนในร่างกายไม่ดี แต่อยากจะบอกครับว่าผู้ชายที่หัวโล้นและหัวล้านอย่างเช่นเขาเองก็เป็น alopecia ชนิดหนึ่งเหมือนกันครับอะโธ่เข้าใจไหมดังนั้นผมก็ยิ่งรู้เลยนะครับว่าเจด้าพิงเกตเนี่ยนะครับ นางก็ต้องใจเย็นนิดนึงเพราะอะไร ผมก็โดนล้อเรื่องหัวกระบาลผมมาตั้งแต่เด็กๆครับ หลายคนเลยนะครับก็จะบอกเลยครับว่าอ้าวนิมนต์ค่ะหลวงพี่คริสนี่ที่จริงอาจารย์ควรจะไปเล่นหนังพระหรือไปเล่นละครพระนะ <laughs> ไปดูภาพครับ ก็อาจจะทำอะไรนอกลู่นอกทาง
พ่อนี่สมกับคำล่ำลือว่ามีเมตตาสูงปรี๊ดจริง ๆ เลยนะครับ ขอกราบงามๆ ขอลาเลยนะครับ
เดี๋ยว พร้อมจะสอบไหม
ไม่พร้อมเจอศพ สอบ no ศพ สอบ
สอบ อ๋อสอบ not สอบ
เหยียบ เหยียบ
go
เหยียบ
go
เหยียบ
go
เหยียบเหยียบเท้า
Oh hey hey hey
เอาตรงนี้
สองคน
สองคนอ่ะนี่ขน
โอ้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 สองคนคุยอะไรกัน นั่นไง คุณคิดว่าผมได้บทในหลวงพี่แจ๊ดกับละครพระกับหนังพระมาหลายเรื่อง เพราะผมตีบทแตก หรือผมเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมเหรอครับ เหตุผลเดียวก็เพราะกูโกนหัวกระบาล แล้วกูโกนหัวกระบาลทำไม Why did I shave my head? Because I have alopecia. I'm bald. พ่อผมหัวล้าน ปู่ผมหัวล้าน ตาผมหัวล้าน ดังนั้นผมบอกเลยครับว่า it's genetic, it's hereditary. ผมก็ต้องรับมือ เวลาผมไปไหนใส่หมวกก็มีคนมาถอดหมวกหน่อย ถอดหมวกหน่อย ผมอยากจะบอกกับผู้หญิงที่แซวผมถอดเสื้อหน่อย ถอดเสื้อหน่อย อยากจะดูซิว่านมเราเล็กหรือใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ได้พูดกลับผมก็ <laughs> จ้าจ้าจ้าดังนั้นผมก็โดนแซวเรื่องผมมาตลอด แล้วก็จนแซวจนไปอยู่ในหนังภาพยนตร์จริงๆ เพราะหัวกระบาลเนี่ยนะครับดังนั้นการที่คริสร็อกไปแซวแค่นี้ถ้าถามผมเนี่ยนะครับ ผมว่ามันไม่มัน weak ไปอ่ะแต่ถ้าจะโกรธหรือจะไม่พอใจก็ต้องไปดูภาพว่า วิล สมิธก็หัวเราะ แต่เจดาพิงเกตไม่หัวเราะทำหน้าโกรธครับทำหน้าโกรธ และมันคงจะมีอาการที่ว่าวิล สมิธหันมา ตายห่าแล้วเมียกูโกรธ เมียกูโกรธ พอเมียกูโกรธเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ไม่รู้อะไรไปเข้าสิงสงสัยวิญญาณคิงริชาร์ดจากภาพยนตร์ที่เพิ่งเล่นมาเพราะตอนที่แกมากล่าว ขอบคุณที่ได้รับรางวัลร้องไห้ แล้วก็บอกว่า I have to protect my family อะไรเงี้ยนะครับมาทำมันมาร้องไห้ถ้าถามผม ผมว่ามันสตรอเบอรี่นิดนึงครับ ถ้าถามผมคือ protect your family แค่มีคนมาแซวว่าทรงผมนะครับภรรยาคุณแล้วเขาไม่ได้ว่าหรือไปเป็น verbal abuse verbal abuse แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการพูดจาใช้คำหยาบ เป็นการพูดจาใส่ร้ายป้ายสีให้เท็จนะฮะหรือเป็นการใส่น้ำเสียงที่แรงๆด่าคนคนหนึ่งนั่นเองครับ
My wife's name out your mouth!
แต่ตอนนี้คุณดูภาพนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับวิล สมิธหัวเราะหันไปหาภรรยา ภรรยาไม่หัวเราะภรรยา roll her eyes มองบน แล้วก็ถอนหายใจ sigh แล้วคงจะพูดอะไรกับวิล สมิธอะไรบางอย่างว่า I don't like that joke อยู่ดีวิล สมิธผีเข้าครับผม เดินขึ้นไปบนเวที He walked up onto the stage and he slapped Chris Rock really hard. คริส ร็อกโดนตบหน้าปั๊บคริส ร็อกเนี่ยถือว่าเป็น gentleman และเป็น professional เพราะอะไรครับ เขาก็ไม่มีการต่อยกลับหรือวิ่งกลับมาจะเอาคืน He didn't avenge หรือ take revenge ก็คือแก้แค้น but he was shocked ว่า what แค่โจ๊กเล็กๆ แค่นี้ คือเฮ้ยคุยกันได้ แล้วตอนนี้ที่อเมริกามีแคมเปญหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับว่า use your words not your hands ไม่พอใจอะไร ก็ไปก็คุยกันได้นี่ครับ ก็บอกกันดีๆแล้วให้ไม่ชอบนะ ไม่เล่นได้ไหมมุกอย่างเงี้ยรู้สึกไม่ดี เมียที่จริงเนี่ยที่เป็นทรงเนี่ยไม่ได้อยากจะโกนเพราะจะไปเล่นหนัง G.I. Jane แต่ก็เป็นเพราะว่าเหมือนกับเนี่ยมีโรคแบบโรคที่แบบนะทำให้ผมร่วง คุยกันดีๆ ไม่แซวมุกนี้ได้ไหม แต่ Will Smith ก็นอกจาก Will Smith เนี่ยนะครับ จะ physical abuse แล้ว Will Smith ลงมาแล้ว verbal abuse ต่อคืออะไร ใช้คำพูดที่หยาบ แล้วก็พูดเสียงดัง แล้วด่าคริส ร็อกดังนั้นวิล สมิธสองกระทงนะครับ physical abuse และ verbal abuse แต่คุณดูภาพนี้ต่อนะครับ หลังจากที่วิล สมิธตบหน้านะฮะคริส ร็อกแล้วกำลังเดินมา แล้วคริส ร็อกก็บอกว่า ไปดูภาพเอาเองแล้วกันนะครับ
And the saga surrounding the infamous Oscar slap continues. A newly surfaced video seemingly shows Jada Pinkett Smith laughing after her husband Will
นั่นไง คุณเห็นไหมครับ พอคริส ร็อกอำตัวเองว่าเพิ่งโดนวิล สมิธเนี่ยนะครับ ตบนะฮะ ตบหน้าจนขี้แตกเลยนะครับ เห็นเจด้าพิงเกตจากกล้องข้างหลังไหมครับ ทำอย่างเงี้ย คุณคิดว่าเขาทำงี้เพราะว่าเขาเคารพนับถือคริส ร็อกหรอครับ รับรอง1,000,000%หัวเราะครับ ดังนั้นพอเจด้าสมิธเนี่ยนะครับ หัวเราะสะใจที่นะครับผัวตัวเองไปตบหน้าคริส ร็อกเนี่ยนะครับ และคริส ร็อกก็เล่นมุกอำตัวเองเนี่ยนะครับ หัวเราะแบบนี้ถ้าถามผม โอ้โห มันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะแต่หลังจากนั้นนะครับคริส ร็อกก็เป็นมืออาชีพก็คือดำเนินรายการต่อโดยการพูดอะไรบางอย่างที่แซวแล้วก็อำตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าตามภาษาอังกฤษครับ the show must go on the show must go on ก็คือนะก็คืองานก็ต้องไปต่อ no matter what happens หรือ regardless of what happens so no matter what happens หรือ regardless of what happens ดังนั้นอันนี้แถวบ้านเรียกว่า Chris Rock เป็นคนที่ proactive แต่ Will Smith เป็นคนที่ reactive ไปดูหนังสือเล่มนี้นะครับ The Seven Habits of Highly Effective People คือ 7 อุปนิสัยของคนที่มีเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นคนที่แบบประสิทธิภาพประสิทธิผลประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ คุณไปลองดูนะครับว่า habit ที่1นะโอเคของพ่อเนี่ยนะครับ ชื่อสตีเวนโควีอ่านยากเล่มหนา แต่ไปดูเล่มนี้ครับของชอนโควีอันนี้ของลูกอ่านสนุกอ่านแบบอันนี้เขียนเพื่อวัยรุ่น แล้ว highly effective habit ก็คืออุปนิสัยอันดับที่ 1 เลยคือ be proactive not reactive pro แปลว่าอะไร แปลว่าเดินไปข้างหน้าได้ดีขึ้น และ active ก็คือพูดง่ายคือเป็นคน active เพื่อเดินไปข้างหน้าหรือก้าวหน้าและสูงขึ้นไกลขึ้นไปข้างหน้า แต่ถ้า reactive แปลว่าอะไรครับ เป็นคนที่อะไร เป็นคนที่ มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบนั่นเองครับ คือพูดง่ายก็คือว่าเป็นคนที่มีแต่ปฏิกิริยาโต้ตอบ แต่คิดเองทำเอง หรือจะทำอะไรบางอย่าง ด้วยความคิดหรือตระหนักหรือสติของตัวเองไม่ได้ ดังนั้นถ้าถามผม Chris Rock proactive Will Smith ไม่เลยครับ reactive แล้วพอแกมาขอโทษเนี่ยนะฮะ ขอโทษตอนที่มารับรางวัลเนี่ยนะครับ แล้วก็ขอโทษทุกคนยกเว้นคริสร็อกอันนี้แถวบ้านผมก็เรียกว่าไม่เป็น gentleman ไม่เป็นสุภาพบุรุษ ซึ่งอันนี้ผมก็ตกใจว่า เฮ้ยวิลสมิธเขาเป็นคนดีนะ แต่อันหนึงที่ผมชอบนะครับเดนเซลวอชิงตันมาบอกว่าอะไรเดนเซลวอชิงตันมาบอกว่า Be careful, Will. At your highest moments, the devil will come for you. ระวังนะวิล ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดหรือสูงที่สุดในชีวิตของเราเนี่ย ปีศาจหรือมารจะมาผจญหรือจะมาเอานะเอาสิ่งต่างๆ ดีๆจากเรา แล้วก็มันก็เป็นจริงนั่นเองครับ จากแค่moment นิดเดียวที่แบบตัวเองนั้นฉุดตัวเองไม่อยู่ไม่รู้เหมือนผีเข้าครับ เดินเข้าไปตบหน้าเนี่ยทุกอย่างจบเลย เพราะตอนนี้วิลสมิธก็ต้องมาลาออกก็คือ resign หรือ quit นะครับ from the Oscars นะครับก็คือไปเป็นสมาชิก Oscar Academy ไม่ได้แล้วนะครับ ในชีวิตนี้ก็คือ bye bye ครับ แต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีนะครับ ที่ตัวเองนั้นยอมลาออกก่อนนะครับผมไม่ใช่ต้องเหมือนกับพี่อิสเรศที่แบบไปฟันศอกเขา อันนี้ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะครับวิลสมิธยังแค่ตบหน้า อันนี้ไปดูภาพ
แล้วก็เจ้าตัวก็อุตส่าห์บอกนะครับว่าโอ้โห
อุ้ยแหม
น่าจะเป็นศอกด้วยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่หมัดครับ เป็นศอกครับโอ้โห
นี่โอ้โห
แหมถือว่าหวาดเสียวจังหวะแบบนี้ครับ
แม่ภาพช้า
เนี่ยครับ
คงต้องพอแล้วครับตอน
โอ้โห บอลไทยไปมวยโลกจริง ๆ อันนี้คือตัวเองก็นั่งเฉยๆ ไม่มีสปิริตมาลาออก ต้องรอให้เขาไล่ออก แล้วเขาไม่ไล่ออกด้วยนะครับ เขาให้พักงาน 3 ปี แหมฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะ ซึ่งอ่ะก็จะเห็นดูให้ได้นะครับว่าอิสเรศเองหรือวิลสมิธเองเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ พอสตินะครับมันวูบอยู่แค่ชั่วแวบเดียวเนี่ยนะครับ สติวูบชั่วแวบเดียวเนี่ยเป็นไงล่ะครับ ชีวิตเปลี่ยนทันที ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อย่าลืมสิครับว่าสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดปัญญาหาย ถ้าเราย้อนกลับไปดูแน่นอนครับ อยากจะบอกว่าก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ในยุคนี้ครับวัยรุ่นหรือพี่น้องทุกๆท่านคำพูดก็บางครั้งก็เป็นอะไรที่เข้าตัวเองได้คริสร็อกก็คงจะตระหนักรู้เรื่องนี้ ผมเองตอนที่เป็น stand up comedian ผมก็ตระหนักรู้เรื่องนี้เหมือนกันครับว่า don't say everything that you think อย่าคิดว่า freedom of speech เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้ง อย่าคิดว่าอิสรภาพในการจะพูดอะไร หรือจะเขียนอะไร ดีนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องตระหนักรู้ว่า you have to be aware of the consequences ต้องตระหนักรู้ถึงผลกระทบที่จะกลับมาหาคุณ ตอนสมัย 10-20 ปีที่แล้ว ผมคึกคะนองของแรงไฟแรง ผมก็พูดเขียนทุกอย่างที่ผมอยากจะพูดและเขียน พอผ่านไปอายุนะครับ 44 ตอนนี้แล้วนะครับ กลับไปดูตัวเองตอน 24 34นะครับ 10 20 ปีที่แล้ว โอ้ยนะครับ อยากจะกลับไปเบิร์ดหัวอาจารย์คริสตอนอายุ 24 อาจจะเหมือนกับจับไอ้คริสตอนอายุ 34 เฮ้ยมึงอย่าพูดเรื่องนี้นะ คิดนิดนึงว่าถ้ามึงพูดไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดังนั้นคริสร็อกเองผมเชื่อว่าหลังจากครั้งนี้ก็จะต้องเป็น stand up comedian ที่อาจจะต้อง clean ขึ้น อาจจะต้องพูดรอบคอบขึ้น จะต้องเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนคิดก่อนที่จะพูด ลองไตร่ตรองซิว่ามุกนี้มันจะมี side effect ผลข้างเคียง จะมี consequence จะมีผลกระทบอะไรกันบ้าง คุณเองก็ต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนกับเออากูก็จะพูดหรือจะพิมพ์ทุกอย่างที่อยากจะพูดหรือพิมพ์ เพราะมีคำว่า freedom of speech เพราะอย่าลืมนะครับ if you say everything you think, you might not survive นะครับ ผมเชื่อว่ามีพวกนักปราชญ์เคยพูดไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ และนี่ก็คือข้อคิดดีจาก FAQ ยาวหน่อย แต่ผมว่าได้ทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้งข้อคิดก็ขอให้คริสร็อกกับวิลสมิธโชคดีมีชัยกับชีวิตของเขา แต่ผมก็หวังว่าพวกเราทุกคนมันก็น่าจะได้บทเรียนนะครับจากคริสร็อกจากวิลสมิธหรือแม้กระทั่งนะฮะพ่อนักมวยไทยในสนามบอลหรือหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เราเห็นในข่าวนะครับว่า ไปดูข่าวและหมดไปวิจารณ์หรือวิจัยวิเคราะห์ชาวบ้านเขา ผมว่าแทนที่เราจะไปวิจารณ์วิเคราะห์วิจัย หรือวิจารณ์ชาวบ้านเขาเนี่ยเรามาวิเคราะห์และมาวิจารณ์ตัวเองซิว่าตัวเองต้องพัฒนาตัวเองอย่างไร เพื่อให้มีชีวิตที่ดี เพื่อให้ได้ result และ relationship ที่ดีต่อไปในชีวิตนั่นเองครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ